สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแอป TikTok นะคะ เดี๋ยวคลิปนี้เรามาดูวิธีการ Copy Link โปรไฟล์ของบัญชี TikTok ของเรานะคะ รวมถึงวิธีการแชร์โปรไฟล์ของเราค่ะ ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ต้องการ Copy Link TikTok ของตัวเองเพื่อแชร์ให้กับเพื่อนๆ หรือว่าคนที่รู้จักรวมถึงต้องการที่จะโปรโมทช่อง TikTok ของตัวเองอะค่ะ ก็สามารถนำลิงก์ตัวนี้ค่ะ ไปแปะตามโซเชียลหรือว่าเว็บไซต์ต่างๆได้นะคะ อ่า เราไปดูวิธีการคัดลอกลิงก์ของ TikTok เลยค่ะ เข้ามาที่แอป TikTok คลิกเข้าไปเลยนะคะ อ่า ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าหลักของบัญชี TikTok ให้เพื่อนๆมาที่รูปโปรไฟล์ตรงนี้นะคะ ที่เป็นรูปคนนะคะ ในส่วนของหน้าโปรไฟล์ตรงนี้ ให้มาที่ขีดสามขีดด้านบนตรงนี้คลิกไปเลยนะคะ ในส่วนของหน้านี้เพื่อนๆจะเห็นตรงนี้ใช่ไหมคะ แชร์โปรไฟล์ให้เรามาคลิกตรงนี้ค่ะ แล้วก็ระบบจะขึ้นแชร์โปรไฟล์ไปยังที่ต่างๆนะคะ ตรงนี้เราสามารถเลื่อนได้ค่ะ แล้วก็เพื่อนๆสามารถเลือกที่จะแชร์ไปที่แอปตัวใดตัวหนึ่งก็ได้นะคะ ส่วนวิธีการคัดลอกลิงก์หรือว่า Copy Link เราจะเห็นรูปตรงนี้ใช่ไหมคะ ให้เรามาเลือกตรงนี้ค่ะ ตอนนี้ระบบก็ Copy Link ให้เราแล้ว เราก็นำลิงก์ตัวนี้ค่ะ ไปวางในโซเชียลหรือว่าเว็บไซต์ต่างๆค่ะ ที่เราต้องการโปรโมทช่องของเราอะค่ะ หรือนำไปวางไว้ในโน้ตก็ได้นะคะ ตัวนี้คือจะเป็นตัวลิงก์ ยู อาร์ แอล ของโปรไฟล์ TikTok ของเราอะค่ะ เท่านี้ค่ะเพื่อนๆก็สามารถที่จะได้ลิงก์โปรไฟล์เพื่อนำไปโปรโมทหรือว่าให้กับโซเชียลต่างๆได้ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวยังไงพบกันใหม่สำหรับคลิปหน้า เกี่ยวกับมือถือแล้วก็แอปพลิเคชันต่างๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ